มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันมื้อนี้ กินแกงเห็ดเด้อจ้า แกงเห็ดขอนกับเห็ดเผาะ อันนี้เห็ดเผาะ โผล่มาจากดินเล็กน้อย เราเคยเจ้าก็หาไม้จิ้มจิ้มขึ้น มันก็ดีดขึ้น แล้วเสียมงัดงัดงัดเนาะ เห็ดขอนนี่มันอยู่นำขอน ส่วนมากน้อยๆ อะ เขาเจ้าจะเอามาแกง ถ้ามันแก่แล้วเขาเจ้าจะไปลาบเห็ดขอน ต้มแล้วมีดสับๆ มันก็แซ่บ อันนี้ใส่บวบ ใส่บักอึ คือแกงเลียง ใส่ใบยานาง แซ่บจ้ะ ระหว่างเห็ดขอนกับเห็ดเผาะ ข้อยชอบเห็ดเผาะเด้อ แซ่บดีเนาะ มันเคี้ยวง่าย เห็ดขอนมันจะเป็นหนึบๆ เอาดอกตุ่มๆ น้อยๆ มาแกง มันจะแซ่บ อันนี้มันก็น้อยๆ อยู่ แซ่บแซ่บ